สักที่แล้วกันไปร่วมด้วยช่วยกันไข ปริศนา
โหไขท่านนี่หรอ
ไขปริศนา ที่จังหวัดนครสวรรค์
อุ๊ยพร้อม
พร้อมเพราะฉะนั้นก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ กราบไหว้กันก่อนเนาะไปไหว้พระในวัดด้วยนะครับที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่ผมบอกคือคุณไปที่ไหนไม่ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในวัดนั้นผมขอแล้วกันไปไหว้พระประธานก่อนเสร็จปั๊บคุณค่อยมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างๆวัดหรืออยู่บริเวณตรงไหนก็แล้วแต่อย่างที่นี่ก็คือต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทองนั่นเองนะครับ เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังไงบอกว่ามีคนมากราบไหว้มาขอพรที่นี่แล้วมาแก้บนกันเยอะเอาคุณดูชุด
อืม
นั่นแค่ข้างหน้า
โอ
แล้วคุณลองดูด้านหลังต้นตะเคียน
้ เพียบ
เขาบอกว่าทุกวันนี้ไอ้ราวแขวนผ้าแขวนสบายที่เอามาถวายแก้บนนะไม่พอแล้วนะ
อืม
คาดว่าต้องทำราวที่สองซ้อนไปอีก
อืม
เป็นไปได้อันนี้ผมว่าเป็นไอเดียที่ดี
อืม
ลองแก้บนด้วยราวตากผ้าไหม
เออดี
เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆนะไอ้นี่อย่าเพิ่งดูอันนี้
เออ
อย่าเพิ่งดู
อ่ะ
ดูไอ้ราวตากผ้านั้นก่อน เพราะว่าอะไรราวตากผ้านั้นผ้ามันเยอะมาก
มันจะดูยังไงอ่ะ คือที่คุณบอกดิฉันว่าอย่าเพิ่งดูอ่ะแล้วให้ไปดูราวตากผ้าตรงไหนอ่ะ
สรุปไม่มีภาพราวตากผ้ามาดูภาพของความเชื่อกันเลยดีกว่า
เออ
ไข่ครับเห็นไหม3 ใบแน่นๆคาในมือจะบีบก็ตายจะคายก็รอด
โอ้โห มัน อืมมัน
เอาพอแล้วไปดูเรื่องนี้กันต่อดีกว่าเรื่องของคำใบ้ปลากับนก4ตัวขึ้นสูงช้าง4ตัวลงต่ำเอาแล้วมีสูงมีต่ำงงไปหมด
จ้า
แล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้นะ จะรวยกันไม่หยุดถอดรหัสให้ดีจะมีโชครวย
โหยากอยู่นะเนี่ย
เอาแต่ผมไม่ได้มาย้ำซ้ำเติมว่าเอ๊ะมันจะถูกหรือจะอะไรยังไงเพราะคนที่ไม่ได้โชคได้ลาภจากที่นี่มันก็มี
อืม ใช่
แต่คนที่ได้เขาก็มากันมาแก้บนกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยยังไงซะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
คือไม่ใช่ว่าตรงเนี้ยมาบอกมาใบ้อะไรนะแต่บางคนเขาก็ดูไปเพื่อความบันเทิงก็มีเหมือนกันนะเราก็เล่าไปเพื่อความสนุกสนานเผื่อว่าบางคนจะจินตนาการอะไรต่างๆเพราะแต่ละคนอ่ะการจินตนาการมันไม่เหมือนกัน
ไม่นะ เนาะ ผมอุตส่าห์จะให้ดูราวตากผ้าแล้วพอดีมันก็ไม่มีให้ได้ดู
ก็เลยอ่ะดูตรงนี้
งั้นก็ดูไอ้ที่อยากดูนี่ละกัน
อ่ะดูกันไปแล้วกันเนาะคุณผู้ชม